ความ toxic อะไรในตัวคุณนะคะ ที่คนอื่นไม่ชอบและคนอื่นรู้แต่คุณเองอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ ก็สวัสดีนะคะทุกๆคนมาพบกับแม่หมอจากในคลิปนี้ เราก็จะมาเช็คพลังงานของตัวเรากันเองนะคะ ว่าด้วยเรื่องของ toxic เนาะแน่นอนนะคะ ก็ไม่มีใครชอบนะคะ ตัวเราเองก็ไม่ได้อยากจะเจอกับคน toxic นะคะ แล้วก็คิดว่าทุกคนน่ะล้วนก็จะมีความ toxic เล็กๆในตัวแหละจะมีมากมีน้อยนะคะ ก็แล้วแต่เนาะแต่เรานะคะจะมาลองเช็คของชาว Random นี้กันนะคะ พลังงานของชาว Random นี้นะว่าคุณเนี่ยมีความ toxic แบบไหนนะจ๊ะมาจ้ะแม่หมอขอห้าใบค่ะมา ดูซินะคะว่าเราเนี่ยจะเป็นคน toxic แบบไหนมีความ toxic แบบไหนในตัวนะ ที่บางครั้งตัวเราเองอาจจะไม่รู้ตัวก็ได้นะคะ อ่ะใบแรกนะคะ Judgment จ้า The Star ว้าว เอ่อสี่เหรียญนะคะ หนึ่งเหรียญนะคะแล้วอะไรเอ่ยเอ่อแปดถ้วยนั่นเองจ้าอ่ะใต้สำรับนะคะเป็นอะไรใต้สำรับนะคะเป็นคิงถือเหรียญนั่นเองจ้าอ่ะสำหรับชาว Random นี้นะคะมามาดูกันนะคะ คือคุณน่ะ อ่ะอย่างแรกเลยนะคะความ toxic ในตัวคุณนะคุณมักจะคิดว่าอืม อันเนี้ยเนาะ <laughs> ในมุมเนี่ยคุณคุณอาจจะมักจะคิดว่าตัวเองอะในในตัวอาจจะเป็นคนที่มีอะไรดีๆในตัวเยอะคุณคุณแอบมีความที่เข้าข้างตัวเองและหลงตัวเองในบางครั้งนั่นเองนะคะจนจนแบบว่าจนบางครั้งคุณเอาตัวเองไปเปรียบเทียบกับคนอื่นเนี้ยเออแล้วเราก็คือเผลอเผลอพูดหรือเผลอแบบแสดงอะไรออกไปที่ทำให้คนอื่นนะคนรอบข้างมีมีความรู้สึกแบบว่า เออฉันเด่นนะฉันฉันได้เด่นแต่บางทีคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจอะไรแบบนี้ก็ได้นะเออแต่แบบว่าคุณคุณอาจจะเผลอทำอะไรออกไปที่แบบว่าทำทำให้คนรอบข้างมีความรู้สึกว่าด้อยเออด้อยด้อยกว่าตัวเราเองไงซึ่งคุณน่ะจะมีความมั่นใจในตัวคือคน Random เนี่ยต้องบอกเลยเออคุณเป็นคนที่ค่อนข้างมีเสน่ห์นะคะแล้วก็เป็นคนที่จะโชคดีกว่าใครหลายๆคนตรงที่ว่าคุณอาจจะฟ้านะคะอาจจะแบบว่า ฟ้าพระเจ้าอะไรเงี้ยอาจจะแบบสรรสร้างคุณมาให้ให้พรสวรรค์เด่นๆแก่คุณนะคะในเรื่องของความมีเสน่ห์นะคะรูปลักษณ์ภายนอกเอ่ยอะไรเอ่ยเงี้ยที่จะทำให้คุณเนี่ยดูโดดเด่นซึ่งบางครั้งพอคุณมีตรงนี้ใช่ปะคุณก็มักจะมองข้ามเหมือนมองข้ามความรู้สึกของคนอื่นไปในบางครั้งเออนะคะเนี่ยลองลองไปสำรวจตัวเองดูนะลองไปสำรวจตัวเองดูนะคะว่าลองฟังแม่หมอแล้วแล้วลองไปสำรวจจิตใจตัวเองว่าตัวเองเป็นแบบนี้จริงไหมคิดแบบนี้จริงหรือเปล่านะคะนะลองลองดูแล้วค่ะจนบางครั้งคุณลืมแล้วคุณมองข้ามความรู้สึกของคนอื่นๆไปอะไรเงี้ยเออแล้วแล้วแบบบางบางครั้งคนรอบข้างก็เลยมีความรู้สึกแบบว่าดูด้อยอ่ะดูดูด้อยกว่ากว่าคุณอะไรเงี้ยซึ่งซึ่งบางทีแม่หมอว่าสิ่งที่คุณพูดหรือกระทำอะไรลงไปแบบนี้คุณอาจจะเหมือนไม่ได้ตั้งใจอะไรเงี้ยแล้วแต่แบบความความที่ว่าเราเกิดมาแล้วแบบมีความเออมีพรสวรรค์หรือมีความโดดเด่นมีความโชคดีอะไรในตัวเงี้ยบางครั้งมันก็เลยทำให้เราเผลอที่จะแบบมองมองคนอื่นอะแล้วก็แบบว่า เออคิดว่าตัวเราเหมือนแบบเหมือนเหมือนดีฉันดีอะไรเงี้ยเผลอคิดอะไรตรงเนี้ยออกไปอะไรเงี้ยค่ะอืมแล้วก็คุณจะเป็นคนที่บางบางครั้งมองข้ามอย่างที่บอกไปมองข้ามความรู้สึกคนอื่นนะคะอาจจะไม่ค่อยแคร์เท่าไหร่ว่าเออคนนี้จะคิดยังไงจะจะแบบ จะเออรู้สึกยังไงจะคิดอะไรเงี้ยคือคุณจะไม่ค่อยแคร์คือคือคุณก็คือจะทำจะทำในสิ่งที่แบบเราอยากทำอะไรแบบเนี้ยค่ะอืมแล้วก็แอบแอบมีความที่เหมือนกับว่าเห็นเห็นแก่ประโยชน์ส่วนตัวเห็นเห็นแก่ตัวเองเล็กๆอะไรแบบเนี้ยสักนิดนึงเห็นแก่ประโยชน์เห็นแต่อะไรที่มันเป็นที่มันเป็นประโยชน์ของตัวเองจนบางครั้งเงี้ยมันกลายเป็นว่าทำให้เราเนี่ยดูเป็นคนที่เห็นแก่ตัวอะไรแบบเนี้ยไปสักนิดนึงเออเห็นเห็นแก่ตัวเออเป็นคนที่ไม่ไม่สนใจเหมือนกับว่าไม่สนใจว่าอ่ะคนคนเนี้ยจะรู้สึกยังไงเอ่อคนนี้จะแบบ จะรู้สึกแย่แค่ไหนอะไรเงี้ยจนจนบางครั้งเราเราปล่อยเราไม่สนใจเป็นเป็นคนที่ประมาณแบบว่าเออช่าง เออเธออยากจะคิดยังไงก็ช่างฉันไม่แคร์ฉันก็เป็นฉันก็เป็นคนที่มีอะไรดีๆในตัวแล้วฉันไม่แคร์อะไรแบบนี้เออนะคะคือคือจะบอกว่าคุณไม่ใช่คนที่ค่อนข้างพูดแรงนะคือคือ toxic มีหลายรูปแบบนะคะ toxic มันก็คือคนที่เหมือนกับว่าเป็น toxic แปลว่ามลพิษใช่ไหมมันมันมลพิษก็คือ คนถ้ามาเปรียบกับคนก็เหมือนกับว่าคนคนนั้นอ่ะเป็นเป็นสิ่งที่แบบว่าอยู่ใกล้ใครแล้วแบบเออเหมือนคล้ายๆกับมลพิษที่คนอื่นไม่ชอบอะไรเงี้ยแต่แต่คุณน่ะแต่ไอความ toxic ของคุณน่ะคุณคุณไม่ใช่ว่าเชิงไปทำร้ายจิตใจแค่นะคุณคุณไม่ใช่คนที่เหมือนพูดอะไรไม่คิดนะคะหรือว่าแบบแบบคน toxic บางคนเงี้ยจะชอบพูดอะไรที่แบบทำให้คนอื่นรู้สึกแย่พูดอะไรก็พูดตรงๆพูดโพล่งๆออกมาอย่างนี้ใช่ไหมให้คนอื่นแย่แต่สำหรับคุณไม่ใช่คุณจะเป็นเหมือนคนที่แบบว่า เออเผลอแบบเผลอทำอะไรโดยโดยที่แบบแบบแบบคุณจะเป็นคนที่ทำออกมาทางการกระทำอะค่ะเออทางการกระทำอะไรเงี้ยนึกนึกออกปะแล้วแบบว่าบางทีไอ้การกระทำคนนั้นน่ะมันข้ามมันมองข้ามความรู้สึกของคนอื่นไปคุณคุณลืมมองคุณลืมมองความรู้สึกคนอื่นคุณลืมมองว่าคนเนี้ยคิดยังไงกับคุณรู้สึกแย่แค่ไหนคือคุณจะไม่สนใจเออคุณคุณจะแบบเป็นแบบมองข้ามไปแล้วมันทำให้บางบางครั้งคนคนนั้นน่ะรู้สึกว่าแย่รู้สึกแย่แล้วรู้สึกว่าคุณจะเป็นคนที่เห็นแก่ตัวแล้วก็จะเป็นคนที่เหมือนกับว่าคิดว่าตัวเองดีอยู่คนเดียวอะไรแบบเนี้ยเออซึ่งซึ่งบางครั้งคุณอาจจะไม่ได้ตั้งใจหรอกแต่คุณอาจจะเผลอเผลอทำอะไรลงไปแบบนี้นั่นเองค่ะแล้วมันก็ก่อให้เกิดความไม่สบายใจเกิดก่อก่อให้เกิดความอึดอัดแก่คนรอบข้างอะไรแบบนี้ค่ะอืมประมาณนี้เนี่ยก็คือความ toxic เล็กๆในตัวคุณนะคะที่ที่เผลอที่แอบมีอยู่แต่คุณเนี่ยอาจจะแบบไม่รู้ตัวอะไรแบบนี้ก็เป็นได้ค่ะเออนะก็ลองไปไปฟังดูนะคะว่าสิ่งที่แม่หมอพูดเราเราแอบมีความรู้สึกแบบนี้จริงไหมเราแอบเป็นคนแบบนี้จริงหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอให้คุณแบบเขาเรียกอะไร มอง ปรับปรับในเรื่องของตรงที่มองใส่ใจใส่ใจคนรอบข้างบ้างเห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมบ้างในบางครั้งอะไรแบบนี้นะคะอืม เเผื่อแผ่เขาเรียกเผื่อแผ่มีน้ำใจอะไรแบบนี้ให้แก่คนรอบข้างแบบนี้บ้างนะคะมันก็จะทำให้เรามีความรู้สึกว่าเออคุณคุณลองทำดูนะคะถ้าคุณเป็นอย่างที่แม่หมอบอกจริงๆคุณลองปรับปรับเปลี่ยนตรงนี้แล้วลองทำดูคุณจะมีความรู้สึกว่าคุณน่ะจะมีเพื่อนที่เยอะขึ้นอืมจะมีคนเห็นอกเห็นใจคุณเยอะขึ้นแล้วก็มีเพื่อนเยอะขึ้นนะคะลองปรับดูนะลองดูนะคะเออไม่มีใครไม่มีใครสมบูรณ์แบบไม่มีใครดีร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะโดยแม้กระทั่งตัวเราเองก็เช่นกันนะคะคนทุกคนก็ล้วนจะมีข้อดีข้อเสียอะไรในตัวแตกต่างกันออกไปอยู่ที่ว่าเราจะแบบเออมองเห็นมันไหมแล้วปรับมันได้ไหมแค่นั้นเองจ้าเออก็ลองดูนะการที่คุณเป็นแบบนี้มันก็แบบไม่ใช่เรื่องผิดหรอกเออบางทีเราก็รู้ตัวหรือไม่รู้ตัวแต่แบบบางบางสิ่งบางอย่างไอ้สิ่งที่เราเป็นอะไรเงี้ยเออเมื่อเมื่อเราอยู่แบบกับสังคมอะไรเงี้ยใช่อยู่กับสังคมอยู่กับคนหมู่มากอะไรเงี้ยบางทีมันก็เผลอทำให้แบบเออบางคนรู้สึกไม่ดีอะไรเงี้ยทำเอ่อมองเราแบบไม่ค่อยโอเครู้สึกไม่สบายใจที่จะอยู่ใกล้เราอยู่กับเราอะไรแบบนี้ค่ะอืมก็ลองดูนะลองไปลองปรับปรับดูนะคะลองฟังดูถ้าถ้าพลังงานตรงนะคะถ้าเออฟังแล้วไปสำรวจจิตใจตัวเองแล้วคิดว่าเออว่าเราเราก็มีแนวโน้มจะเป็นอย่างนี้ว่ะเราก็เป็นอย่างนี้นะคะก็ลองไปปรับปรับเปลี่ยนดูลองลองใส่ใจคนรอบข้างให้มากขึ้นนะคะนะแล้วก็คุณจะมีเพื่อนมากขึ้นแล้วก็จะรู้สึกว่ามีคนมาหันมารักและสนใจเรามากขึ้นนั่นเองค่ะแต่ถ้าใครฟังแล้วมีความรู้สึกโอ้โหไม่ตรงเลยแม่หมอเออไม่ใช่คนแบบนั้นเลยก็ก็ไม่เป็นไรนะคะไม่เป็นไรก็ฟังเพื่อความบันเทิงนะคะแล้วก็เอาไปเป็นไกด์ไลน์ในการดำเนินชีวิตและกันว่าเราจะไม่ทำแบบนี้นั่นเองค่ะใครอยากดูดวงส่วนตัวนะคะก็เหมือนเดิมทักมาหาแม่หมอได้เลยจ้าตามรายละเอียดที่ได้ขึ้นไว้ให้นะคะแล้วก็มาพูดมาคุยมาปรึกษากันได้ค่ะวันนี้ก็เท่านี้แหละเนาะไม่มีอะไรมากแล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะขอบคุณและสวัสดีจ้า บ๊ายบาย